สวัสดีครับพี่น้องชาวเครื่องเสียงกลางแจ้งที่รักทุกท่านนะครับ วันนี้ผมมีโอกาสได้พามาดูนะครับ พามาดู รถแห่มินินะครับ ซึ่ง เขาเป็นรถแห่อเนกประสงค์นะครับ สามารถที่จะ วางชุด เวทีขนาดเล็กข้างๆเวทีข้างๆรถได้ นะครับ เวลาเล่นอยู่กับที่ อันนี้ก็ มากับหมอลำซิ่งนะครับหนึ่งคู่นะครับ แถมหางเครื่องอีกนะครับ แล้วก็ เป็นรถแห่อิเล็กโทรนนะครับ รถแห่คีย์บอร์ดของอาจารย์เข้มนะครับ อาจารย์เข้ม ชื่อของรถแห่ก็คือ วนิดาออนทัวร์นะครับวนิดาออนทัวร์เป็น รถ โตโยต้านะครับโตโยต้า วีโก้นะครับ ที่สำคัญนะครับที่จะพามาดูวันนี้ก็คือนี่นะครับ ตู้ออเดอร์9นะครับออเดอร์9ซึ่ง ผมคุยกับ เจ้าของนะครับ ท่านบอกว่าท่านสร้างขึ้นก่อนที่จะมีออเดอร์9มาใช้งานในประเทศไทยด้วยซ้ำไปแกบอกว่านานมาแล้วนะครับ ต้นแบบจริงๆเขาก็มาจากตู้นะครับ มาจากตู้ เทอร์โบซาวของสหรัฐอเมริกานะครับ โอ้โห ให้เสียงที่หนักแน่นนะครับ จริงๆแล้วมันมี หน้า6ดอกหลัง6ดอกนะครับ ลำโพง sub bass ตู้นี้ หน้า6หลัง6นะครับ หน้า6หลัง6แต่ด้านหลังเขาสามารถสไลด์ปรับ ออกมาเป็น หน้าเวทีได้ข้างเวทีได้นะครับ นี่ตัวนี้ออเดอร์9นะครับ เราจะเห็นดอกไกลๆนะครับ ที่สำคัญอีกตัวหนึ่งนะครับ ที่เราไม่ค่อยเห็นนักนะครับ ในภาคอีสานนะครับ นี่คือดอก horn load นะครับ horn load ปกติผมจะเห็นแต่เป็นตู้คู่ก็ตู้คู่เลย แต่นี่เป็นตู้ horn load นะครับ ก็ทำเบ้านะครับ ทำเบ้าเข้าไปถึงดอกลำโพงนะครับ อันนี้ แต่ก็มีนิยมนะครับ ในภาคกลางมีนิยมนะครับ นิยมมาก ตู้หนึ่ง นี่นะครับ มองด้านข้างที่สไลด์ออกมาแล้วนะครับ แล้วก็ทำเสาค้ำนะครับ สไลด์ออกมาก็ทำเสาค้ำไว้นะครับ เป็นต่อตู้รถแห่ขนาดใหญ่เลยนะครับ ข้างล่างสุดนะครับ เห็นแดงๆเนี่ย ข้างล่างสุดก็จะเป็นเครื่องปั่นไฟนะครับ ขนาด 60K นะครับ แกบอกว่า เหลือกินเหลือใช้นะครับ นี่นะครับ ด้านหน้าก็จะมี horn load กลางแหลมอีกนะครับ อีกคู่หนึ่งนะครับ มีพื้นที่เยอะนะครับ มีพื้นที่เยอะแล้วก็คานใหญ่มากนะครับ ทำเองทุกอย่างเลยครับแม้กระทั่งเครื่องปั่นไฟด้านล่างก็ซื้อเครื่องยนต์นะครับ Isuzu 80 นะครับมาทำ แล้วก็ซื้อได นะครับ เจ้าของกำลังนั่งปรับจูนอยู่ด้านบนนะครับผมไม่ได้ถ่าย power ให้ดูนะครับเพราะว่า จุดมุ่งหมายสำคัญจริงๆ อยากจะให้ดูตู้ซับเบสนะครับ เราอยู่กับตู้ลำโพงนะครับอยากจะให้ดูตู้ซับเบสนะครับ เนี่ยด้านหน้าเขานะครับตรงที่รูปนะครับอาจารย์เข้มเนี่ยก็จะมีดอกซับเบสอีกนะครับ ทั้งหมด6ดอกนะครับทั้งหมด6ดอก ก็คือ รวมทั้งหมด รถคันนี้บรรทุกอยู่12ดอกนะครับ12ดอกนะครับโอ้ อลังการเลยทีเดียวก็คือรับน้ำหนักได้มากนะครับเป็นรถบรรทุกจริงๆนะครับ ตู้นี้ก็สไลด์ออกมานะครับ ก็พากันมาดูนะครับ ก็ฝากไว้เท่านี้ก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ หากมีอะไรดีๆแล้วก็จะนำมาให้พี่น้องได้รับชมรับดูกันอีกครั้งหนึ่ง ฝากไว้เท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับผม